พี่ระวังเจอบอสนะพี่
ระหว่างตรงนู้นที่พี่กำลังจะกลายเป็นอาหารปลาทางนี้ก็เกือบเป็นอาหารปลาเหมือนกัน
<laughs> ตอนนี้ฮะวางไดนาไมต์เรียบร้อยแล้วฟันลัดดา
ใครตายอ่ะเอ้ยใคร
เดี๋ยวนะ
ตายไดนาไมต์ตัวเอง เฮ้ยคิดว่าพ้นแล้วนะ What อ่ะเรากลับมาบ้านอย่างสันติสุขฮะ
เอ๊ะว่าแต่ไอ้นี่มันไอ้นี่มันต้อง
โอเคฮะเราได้อุปกรณ์ใหม่มาเล่นฮะ
ต้องต้องเขาเรียกว่าไงโอะ ตกใจ
นี่ฮะ ขว้างไปอย่างบูมแมลง
พี่มดพี่
อันนี้
ทุย
มด
มันต้องทำเป็นในนี่ก่อนเนา
พี่มด
ฮะ
พี่มด
มี
ะ
ฮามาชิพี่นี่ชื่ออะไรคอมปะ
อะไรเหรอฮะ ฮาร์ตี้ฮะ
Happy Lady
ฮาร์ตี้ ฮาทั้งตี้เลยฮะ อะไรวะน่ะ
ทั้งหาตั้มเลย
พ่อใครตายวะน่ะใส่ชุดดำมาเลยอะ
อืออืออือต้องไม่มี
โอ้โห โอ้โหชุดดำเลยเฮ้ยอย่าเอา
น่าจะป้าว่ะ
เอื้อ
อย่าเอาตัวละครเก่ามาเล่นสิเลื่อนห้าร้อยอ่ะ
ผมเลื่อนแค่ร้อยเดียวเอง
แป้งไม่มีของเลย
ไม่ไม่สน
มีของหมดแล้ว
ไม่อ่ะเลือดเลือดมันเป็นจุดจุดวัดหมดอะว่า จะโหดหรือไม่โหดจำไว้นะ
ใช่
อ๋องั้น งั้นเล่นเลยแป้งไปเล่นมันติแป้งมาเล่นซิงเกิลเนี่ย
อืม
ชวบแป๊บ
อ๋อต่อ
มัน
แป๊บ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
มันก็อยู่แล้วอ่ะใครใครมีเลือดเยอะสุดมันก็ โหดอยู่แล้วอ่ะ
อืม ใครเลื่อนร้อยหกสิบเนี่ย
เอาก็พี่นี่แหละเลือดร้อยหกสิบ
อ้าว
ก็เก็บมาแล้วเนี่ย
เขาเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้
ทำไมพี่เขาไม่มี
เออ
เอ็น พี ซี
เออพลอยมาเอา
ฮะ
มาเอาเลือดเร็ว
นายจอม
ขอหน่อยดิ
ขอบ้างสิ ทำตัวครับดิ
แบ่ง
บ้าน
โอ้ยลืมไปว่าวิ่งเร็วไม่ได้
กันนะเดี๋ยววางหีบทองไว้ด้านบนนะแบ่งกันคนละอันนะครับ
ทำไมมันเกมช้าจังวะ
ถ้ามันกระตุกอ่ะคนเล่นเยอะอ่ะ ถ้าเกิดไปเล่นแบบมันติก็อันนี้
โอ้
เดี๋ยวเก็บไว้ในหีบนะแบ่งกันคนละอันนะฮะใครเอาเกินขอให้ตืดนะฮะพลอยพลอยเอาเกินไม่เป็นไรนะ
โอ้ ฮะ
ยังไงพี่พลอยก็ไม่มีอยู่แล้ว
เพราะพลอยไม่มีอยู่แล้ว
รู้
<laughs>
ว่าเอากันใช่ไหม
ไม่ใช่มันคือฮัมนั่นเอง
เอา คืออยากจะถามอยากจะทราบว่า
อ่าติดเลทนะฮะติดเลทติดเลทระวังระวังติดเลท
เปิดกล่องไหนอ๋อ อ๋อเปิดกล่องได้แวว
อ่ะเปลี่ยนตัวละครก็ได้ลบตัวละครเก่าแม่ง
หัวใจกี่อันนะ
อันเดียวมาให้ให้คนละอันนะพอดีว่า ทุกคนต้องใช้ได้คนละอันเท่านั้น ตามอัธยาศัย
เย่
เดี๋ยวผมไปหาของให้แป๊บเดียว
นี่เราลองทำเทียนดิ
ได้อย่างหนึ่ง
ไม่รู้
โอเคฮะ
ก็อาจจะมึนๆกับการบังคับสักนิดหนึ่งเพราะเพิ่งมาเล่นในคอมครั้งแรก
ไม่เอาเลยเหรอ เดี๋ยว เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มาแล้วลบตัวเก่าสร้างตัวใหม่ละ
เฮ้ย
โธ่
ไปหาไฟ
มึนๆกับการแคสเพิ่งเล่นในคอมครั้งแรกเนี่ย
อืมอพอลโล
อาร์เมโลห้าสิบเอ็ด หัวใจของข้าข้าเอามาเอาแล้ว แล้วต้องกินเลยวะพี่หัวใจอ่ะ
ไส้เดือน
กินเลยถ้าสมมุติอยากเลือดร้อยยี่สิบกินไปเลยฮะ
โอเค กดคลิกขวาคลิกซ้ายวะ
จะมืดแล้วแนะนำทุกคนกลับมาประจำจุดที่บ้านฮะถ้ายังไม่อยากโดน double kill ฮะ
Double kill
อ่าใครจะเอาของนะฮะมีร่มอยู่สองอันแล้วก็มี
ของพี่ป้าก็มี
ที่เอาไว้จับเวลาตกอีกหนึ่งอันผมเก็บไว้ในหีบนะฮะ พลอยพลอยจองอันนี้ไว้แล้วพลอยจองร่มไว้หนึ่งอันนะครับ ส่วนใครจะเอาที่ตกจากที่สูงไม่เป็นไรก็เอาไปเถอะให้หมดฮะ
ปิ้ว ปิ้ว
มีร่มด้วย
ปิ้ว โอ้อเมราเออ
ฟ้าและ
คอมบิเนชัน
ปวดที่ของ
แน่ไหนบอกว่ามีของนั่นฮุกใช่ไหมเนี่ย โอ้แป้งแม่งอย่า
มีอันเดียวแค่นั้นแหละเอามาเอามาไว้หาของแค่นั้นแหละ
ไม่ได้ไม่ได้พี่ยังไม่มีอะไรเลย
ล ม ล
พี่ก็หาของเองตั้งแต่คลิปแรกเลยเนี่ย
ม ตะลาม
อืม
พลอยก็หาของเองหมดเนี่ยไม่มีใครพกของสักคนอ่ะ พกของเริ่มต้น
นะ
แป้ง
แป้งกระพกของเริ่มต้นอยู่ในขวานไม้ดาบไม้
โอ้ยพี่นี่กุ้มใจกับแกมากเลย
ก็ลองใช้ดูดิถ้าเกิดมันมีสายมันอ่ะที่มันไม่มันไม่ใช่สายดึงอ่ะตัวใหม่สายใหม่
เออลืมไป ขวานไม้ลืมอยู่บ้านใครมีขวานไม้หรือมีไม้มั่งขอไม้หน่อยครับขวานไม้ให้หน่อย
โอ้ยขอร้องแล้วอย่านี่เฮิร์น
ตัดไม้
ตัวมาจากเครื่องใหม่
โอ้ยเลือดเหลือ
เอาตัวละครใหม่จริงๆได้ไหมเนี่ย
นี่ก็ใหม่เนี่ยเพิ่งสร้างเมื่อกี้เลยเนี่ย
แล้วเอาฮุกมาทำไมเรา
ไม่รู้มาติดมา
ก็เอาออกแล้วกัน
แล้วนี่ขอให้
ใครมีไม้มั่งขอหน่อยเอ้ยแล้วครับยังไงวะเนี่ยลืมละ
ต้องนี่ครับ
อุ้ยมีกระรอกด้วยเหรอ มันใช่กระรอกเหรออ่านไม่ออก
ออกไป โยนนั่นเล่า
มันก็รอด
ไหนวะขวานไม้
อืม ไม่มี
พี่ขวาน copper พอดีว่าพี่จะคว้าคาบขวานใหม่พอดี
นี่จะมี
อืม
ไม่มีอ่ะมีอยู่แค่เนี้ยแหละ
ไหนว่า ทำไมไม่เห็น
ให้โยนมาแล้ว
เดี๋ยวหาก่อน
อยู่ในตัวใครไม่รู้ล่ะมีคนโดไปแล้วมั้ง
พลาสติก
คราฟยังไงวะพี่ลืมแล้วยืนบนนี้ใช่ไหม
ใช่อยู่บนนั้นล่ะ
แล้วก็ทำไมแป้งไม่เห็นมีให้คราฟเลยวะหรือว่าไม่หรือว่าไม่มีของให้คราฟมันเลยไม่ให้คราฟ
เอาแป๊บนึง
ไม่มีเลยแถวเนี้ย
พี่โยนพี่พี่โยนขวานให้ใครอ่ะ
วางไว้นู่นหมดอ่ะ
เอาขวานให้แป้งเร็ว
มันมันใส่ได้อีก
ขวานขวานไม่มี
ไม่รู้ละ แต่ที่รู้อ่ะ ข้าฟงหวินอีกรอบอืมอืมอืมฟงหวินขี่พายุทะลุก้อนเมฆอืมอืมอืมโอ้โห เว้ยอืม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 ตีลูกตา เฮ้ยลงมาเคลียร์กันดีๆดิ อืมไปเลยลงมาเคลียร์กันดีๆเคลียร์เนี่ยเคลียร์กันดีๆเนี่ยเคลียร์กันดีๆเนี่ย ไปเรียบร้อยฮะ
พี่โมตัวไหนวะเนี่ยพี่โมตัวไหนวะเนี่ย
อ้อพี่ผมขาวฮะ
อ๋อ
อยากจะทราบว่าพวกอาวุธนี่มัน
อะไรเหรอ
ครับไงอะ
อยู่บนทั่งฮะ ตอนนี้ทุกคนลงเหมืองก็ได้นะ พี่ไม่ว่านะ เจอลงเหมืองแข่งกับพี่ก็ได้
โอ๊ย
ทำไมแป้งไม่มีให้ขาบหรือว่าหรือว่าไม่มีไม้ไม่มีอะไรมันถึงไม่มี
ก็มันไม่มีมันจะคราฟได้ไงเราโอ้ย
อืม
คิด
งั้นไปตัดไม้แป๊บ เออสรุปว่าแป้งยังไม่ได้มาขวานเลยเนี่ย
ไคโดขวานไปล่ะ
นั่นน่ะดิหัว
เออพี่แป้ง
ถามไม่
น้ำเงิน
หมดแล้วเหรอ
ไม้ไหมอะ
ฮะ
มีคนโดขวานแกไปอ่ะ
ไม้ไม้ก็ดีเอาไม้มาก็ดี
ไม้
มาแล้วนะฮะ โอ้โห ชาวชุดดำฮะ
อะ อ้าว
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้
เมื่อกี้โยนได้ถูกคนหรือเปล่า
ถูกถูกถูกไอ้แป้งนะ
ถูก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 
อืม
ประเด็นคือครับขวานไปดู
กด อี เอส ซี ปุ๊บเห็นเห็นขวาน
นี่ก่อน
crafting window ไหมนั่นแหละ
ตรงไหนตรงตรงโต๊ะหรือตรง
โต๊ะครับแล้วกด อี เอส ซี ฮะ
น้องพิงค์
โต๊ะครับ กดอี
อะครับอาวุธยังไงอ่ะเงือบ
เอส ซีตอนนี้มี
crafting window เปิดดูเอานะ เดี๋ยวพี่เคลียร์ monster แถวนี้ก่อน
ลองไล่ดูทำไมไม่เห็นรอย
อ๋อ ไหนว่าขวานมีแต่ค้อน
เขาแบบหนูจะเอาดาบอย่างเงี้ยที่ขุดเงี้ย มันต้องใช้แร่อะไรนะ เออใช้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 ที่ขุด
ใครไม่มีดาบใช้ไปปล้นดาบตรงอันนี้ได้นะ <laughs> ลืมบอก อืมรำคาญละรำคาญละ ไปไกลๆที่นี่ไม่ต้อนรับผี ไปชิวๆ
โคตรโหด
อืม
เอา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 
ขวาน
เอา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 
ทำไมไม่มีครับทำไมไม่มีครับขวานน่ะ มีแต่ค้อนกับดาบแล้วก็ธนู
ไม่เสียของเล่นด้วยเนี่ยอันเนี้ย อืม ไป มาทำอะไรแถวนี้ มาทำอะไรแถวนี้ ไป อยู่ไป อยู่ อยู่ อยู่ไปอยู่สู่สุคติเถอะนะอยู่ อยู่ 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 ไม่จบอ่ะ อยู่ อยู่ ไปเลยอยู่
พี่
อยู่ ไปสู่สุคติซะเถอะอยู่
ดาบดาบนี่มันใช้
พี่แม่
เอ้ย
แร่อะไรได้มั่งอะ
แบตแบตมันเสียแบตเสื่อม
เอ้ยเมื่อกี้ดาบโผล่มา ฮัลโหลพี่มอสเมื่อกี้ดาบอะไรโผล่มา
แล้วใครมาตกปลาตรงนี้เนี่ย
พี่มอส
ฮะอะไรเหรอ
เมื่อกี้ดาบอะไรโผล่มาสีชมพู
ใครตกปลา
ไม่ใช่ดาบพี่อ่ะ พี่มีแต่บูมเมอแรงนะฮะ
สนุกก็เพิ่งเล่น อุ๊บ
ทุกคนเพิ่งเล่นนะฮะ แต่ดูแต่ละคนนะ
อุ๊บ
บางคนแม่งมีการเรียนเอาของเข้ามาด้วย
มี damage ไหมเนี่ยมี
เอาของมัน
damage ไหมเนี่ยตกไม่ตกดาบตกปลาเนี่ยโอ้แม่
ไม่มี
ใครมีเลือดมั่ง
ขวานมันอยู่ไหนวะไม่เห็นมี
จะตายอยู่แล้ว
อยากจะทราบว่า
คราฟเลยขวาน
เอออาวุธแบบดาบมันใช้แร่อะไรมั่ง
เหล็ก
เอา
copper ทองเพชรตามนั้นแหละ
ตอน
ใคร
อืม
นี้เดี๋ยว
มีขวานบ้างขอยืมขวานหน่อย
พี่มีขวานอันเดียวแล้ว
รู้หมันไส้หมันไส้
พี่เพิ่ง พี่ต้องวิ่งไล่ตีเลยใช่ไหมเนี่ยพวกแกตี ไม่มีใครมาบู๊กับซอมบี้เลยนะเนี่ย
มัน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 ยังไม่รู้ก็
ไม่
เอา
หลักการคราฟของอะพี่
เออหลักการครับของง่ายๆครับกด อี เอส ซี นะฮะ ง่ายๆหาแร่อะไรมาได้เอามาคราฟเลยฮะ
งั้นไปหาแร่ดีกว่าขอเอ้ยโอ้โหไม่มีหาอะไรให้ขุดเลยโห
ก็หาแร่มาแล้วมี copper แต่คือแค่อยากรู้ไงว่ามันใช้กี่อันอะ
ใครก็ได้ยืมขวานหน่อยอย่าไป
ฮะขวาน
เฉาะ ยืมแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
จุบเฉาะหัวจุช ฟู ทรี เนี่ยเราเล่นกับซอมบี้อะ
ใครมี
นี
ดีนะที่เรา
ขวานบ้า
่
ดีนะที่เราทำตัวไว้
งยืมหน่อย
หืม
ที่ไม่มีแล้วนะ
มีอยู่แค่เนี้ย
หวาน อุปกรณ์พี่ก็มีอันนี้แหละ
มันไม่ให้แป้งครับ
โอเคฮะ มีคนสร้างบ้านให้เราแล้ว
พี่ ว่าแต่ไอช่องไอช่อง setting ที่อยู่ตรงแถบไอตรงนี้คืออะไร ไอตรงมุมล่างขวาอะ
setting ไหนวะ นี่ฮะผมผมไปเจอใน dungeon เท่าที่คลิปเราก็เห็นกันแล้วนะฮะว่าเจอกันใน dungeon จริงๆไม่มีการเสกมาใดๆทั้งสิ้น
พี่พี่ พี่
ไม่เหมือนเหมือนพี่เสกนะ
เหมือนไงแต่มันไม่ได้เสกเดี๋ยวไปดูในคลิปกันนะครับ
พี่
เอ้ยแป้ง
ดูในคลิป ดูในคลิปสักพักโอ้โหของเสกเพียบ
ไม่มีไม่มีให้ไม่มีให้ไม่มีให้ทำขวานอ่ะ
พี่ฟอร์มอส
อืม
แต่ง
อะไรเหรอ
คือไอแถบที่อยู่ไอตรงมุมล่างขวากด เอ เอส ซี ขึ้นมาคืออะไร
ไหนอะ
ตรงวินตรงคา
ที่มันเขียนคำ
setting เหรอ
วินโดว์ลองดู
อืมคือ
setting ก็เป็นสร้างแล้วก็ไว้ออกเกมนะฮะ setting เอ้ย
ไอเนี่ยที่มันเป็นแถบประมาณสาม
เกือบ
เฮ้ยใครมาขุดบ้านอะไรแถวนี้อ่ะ
แถบ
เหมือน
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวทำลงไปใน
เหมือน
อ๋อแล้ว
เหมือง
เหมือนแผนที่ปะไม่รู้ดิ
ไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
โอเค อ่า
กำลังงงอยู่ว่ามันคืออะไร
ให้ไปขุดนอกในในวงนอกบ้านเรา
อ่าอ่า
ขอเตือนเพราะว่าถ้าขุดในบ้านเดี๋ยวจะนี้ยังไม่ถึงเวลาฮะ
มีไอ้นี่เรา
เฮ้ยเฮ้ยผีผีผีใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
เอ้
โอ้โหโอ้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 
ยเอ้ยเอ้ย เอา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 
ไม่มีอาวุธอยู่
อืมนี่เป็นไง <laughs> เป็นไงนัก นักฆ่าผีด้วยบุมแมลง
เอิ่ม
อืมเรียบร้อยฮะ
แล้วใครมาตกปลาอะไรในบ้านเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่จะเช้า
อ่าใกล้เช้าแล้วล่ะอีกแป๊บหนึ่ง
งานเราไปล่าซอมบี้ดีกว่านะครับไอ้ธนูมาแล้ว
ขยะนี่เต็มตัวเลย
โอเคฮะ เจอใน dungeon กันโอเค
เอ้ยแล้วใครเขาให้เอาไอ้นั่นไปอุดเรา
รู้
ถ้างั้นไปแล้วนะฮะลง dungeon แล้วนะฮะได้เวลาลงแล้วใครลงตามผมมาก็เชิญฮะไม่ได้ว่า
เอาเป็นไม้ ไปด้วยเอาแล้วไปทางไหนอะเงือบ
ซ้ายฮะใครจะตามผมมาให้เข้าปาร์ตี้
ตามจริงอ่ะ
แค่ร้อยหนึ่ง
ฟ้า ใครจะไปพร้อมกับผมให้มาทางปาร์ตี้ฟ้านะฮะ
โอ้ยป่านี้โล่งหมดเลย
อือ อือ
เออเนาะก็ลืมไปว่าถือแล้วมันมีแสงเนี่ย
กด อี เอส ซี นะฮะ ถ้าสมมุติจะเข้าปาร์ตี้ฟ้าให้กดโล่นะฮะ
อู้
ลืมบอก
อืมกด อี เอส ซี
เห็นไหมจะมีโล่อยู่
โอ้ยให้
ถ้าจะมา
ไหนอ่ะ
ตายเถอะ
หาผมก็ เห็นพิกัดผมยัง ห่างกันเท่าไหร่ นั่นแหละประมาณนั่นแหละ นั่นคือจุดที่ผมอยู่
ฮะ
โอเคเข้าประตูฟ้าละ
ไกลเนอะ
ไกลสิฮะ เพราะว่าพี่แป๊บเดียวพี่สำรวจของแป๊บเดียว
เฮ้ยดาวตก
พี่ไม่อยู่พื้นที่นานหรอก
ดูยังไงนะ
กด อี เอส ซี แล้วเห็นโล่ไหม นั่นแหละวิธีการเข้าปาร์ตี้
ฮะ
เห็นโล่เข้าโล่ฟ้านะ
อืมโล โลสีอะไรโลสีอะไร
อ๋อ
ฟ้าฟ้าครับฟ้า
ฟ้า
อ๋อ โอเคฮะ
โอ้โห
เรียบร้อยฮะ ทุกคนอยู่อยู่รวมกันจนตอนนี้ไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครฮะ
แป้งออกมาหาแป้งออกมาหา ดาวเล่น
แป๊บนึงรอก่อนนะ
อยากจะเล่นสายเวทอยู่นะ พี่คงจะได้เล่น Ranger แล้วล่ะ เพราะว่า
ไป
เวทไม่ได้แล้ว ยุ่ง หาของยาก อย่างที่ว่านะฮะ ของเวท ถ้าสมมุติไม่ ไม่ถนัดจริงๆก็ไม่ถนัดที่จะหาของก็ไม่ต้องลงเล่นสายเวทก็ได้ฮะ เพราะมันก็ไม่ใช่สายที่เล่นง่ายสักเท่าไหร่เปาะด้วย
เราเล่นสายแท้งเอง
ๆโอ้ย
แทงเล่นยากนะครับ เกมนี้ไม่ได้เล่นง่ายนะ
ต้อง ต้องต้องถามผมถ้าจะเล่นแท้งเนี่ย
แล้วใครเข้ามายืน
เคยเคยมาก่อนถามพี่โมนี่แต่ก่อนนี่ผมยืนหน้า
อ๋อ
ยืนหน้าฮะ เขายืนหน้าได้จริงฮะ
แข่งกันโด
แต่ถ้าเจอ แต่ถ้าเจอปลาที่ผมเจอกันใน ในช่วงหลังเกมเนี่ย ไม่ไหวฮะ เป็นบอส บอสปลา ไม่มีใครยืนกันไหวฮะ
โอ้โห
มีแต่ต้องวิ่งกันทั้งนั้น
เฮ้ยพี่บ้าสเจออันนี้แล้ว
มันคืออะไร
อันนี้ของค้าหายากที่อันนี้ที่ค้าหายาก
แพ้ขุด โอ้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 
เออขอ
เนี่ย
โอ้
บอกนะอันนี้อย่าขุดมันต้องใช้เฉพาะของมันอะ
โอ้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 สิบเลย
ระวังตายด้วยกันถ้าถ้าจะขุดอะ
อะไรเหรอ
เป็นของเวอร์ชันใหม่ ไอ้ที่ครับ
อยากตีบอสจังเลย
ปื๊ดปื๊ด
แต่ว่า
อ๋อสีแดง
เนื่องจาก
เนื่อง เนื่องจากพวกเราไม่มีของใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs> ก็แปลกๆอ่ะ พี่ก็ยังไม่อยากจะยุ่งกับบอสเลยตอนเนี้ย
เฮ้อ ตกน้ำ
พี่มีพี่มีแค่บูมแมลงอ่ะที่สู้บอสได้ แล้วอย่างหนึ่งเลือดพี่มีแค่ร้อยหกสิบ ทำให้เป็นปัญหามากในการลง dungeon นะครับ
โอ้ไอ้นี่มัน
เฮ้ยเจอดัน jungle
ระวังกับดักนะฮะ
ระวังนะ jungle
เออน้องผมมันมีน้องผมมันมีแบบวิธีการจัดการบอสหัวกะโหลกอะ
ขอเตือนเรื่อง
โอ้อันนั้นสบายสบายอยู่แล้วบอสผมก็โลก
โอ้ สบาย สบายพวกพี่พวกพี่ตีกันแบบ จิ๊บจิ๊บอะหัวกะโหลกอะไม่อะไรมากหรอก
ตีกันไหมล่ะ ตีกันไหม ป้ามีธนูกับธนูอับยาพิษอยู่ ไอ้ธนูกับลูกธนูอับยาพิษดิเพราะว่าเนี่ย
อ่ะอ่ะ
jungle เนี่ยแหละลงมาได้ โอ้ยป่า
โอเคฮะ ใครที่ยังเลือดเลือดเลือดไม่ได้เพิ่มเป็นร้อยยี่สิบนะฮะ
พี่
บอกนะ พอดีว่าผมเจอ
ว้า
แป้งอะเลือดร้อยอยู่เลยเนี่ย
ไลท์คริสตัลแล้ว
เหมือนกันฮะผมก็ร้อยหนึ่งอยู่เลย
เฮ้ยพี่เจอป่าแดงว่ะ
เดี๋ยวรอบ อ่า แนะนำว่าอย่าลงนะแป้ง เพราะว่าถึงแม้จะมีธนูอาบยาพิษก็เถอะ ชีวิตเจ้าก็ไม่ได้ห่างไกลจากความตายสักเท่าไหร่
โอ้ย
ผมด้วยฮะผม
ป่าแดงป่าแดงนิดเดียวเองพี่เชื่อเนี่ยเลือดหมดเลย
ก็เลือดร้อยหนึ่ง มาปรับไฟอะไรเนี่ย
โอ้เจอสลามเหลืองซะงั้นนะฮะ รู้สึกจะเป็นปัญหาใหญ่นะฮะตอนนี้
ปักไฟทำไมวะ
สลามเหลืองเป็นปัญหาสำหรับคนที่เคยเล่นนะฮะ
ตาห้านั้นสามวันแล้วหนูมาฆ่าบอส
ใครที่เคยเล่นนะฮะจะรู้ว่าสลามเหลืองเป็นตัวอะไรที่ งี่เง่ามาก
หายา
เพราะว่ามันกวน
มึงไม่ต้องหรอก มึงอะไรเนี่ย ถึงอยากตายไวมึงก็มึงทำเองเลย
คลิปฮะ อัดคลิปอยู่
ใจเย็นก็ได้เด็กดูเยอะ
ใจเย็น เจ็ดเด็กดูเยอะ
โอ้ยเป็ด
อืม ทำไมกระตุกจังวะ
ไฟไฟหมดละ เวละ
เราไม่เอาไฟออกอ่ะ
ตอนนี้ฮะ เราไป
โอ้ลืม ลืมไปนึกว่ามีกระจกวาร์ปกลับบ้านโอ้โห
ไม่มีอะไรดิ
เอ้ยพี่เจอก๊อบบินเจอก๊อบบินแม่งหัวแป้งว่ะเดี๋ยวธนูยิง
เออจะตายแล้วเออ
กูจะตายละ
อุ้ย เจอ
อือ
ขาหน้าเลย
อือ
โอ้โห ทุกคนฮะ ดูฮะ เขาตายกัน เขาแก๊งกันตายนะฮะ เพราะว่าลงดันกันไม่เป็น มีแป้งกับผมเนี่ยนะที่ลงเป็นกัน
จะลงเป็นได้ไงเราเพิ่งเล่นคอมเพิ่งเล่นในคอมครั้งแรกเนี่ยนะ
เอออุ้ยโอ้ย
ปกติหนูเล่นในโทรศัพท์
อยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก ตายบ่อยๆดีแล้ว จะได้ฝึก
เงิบ
ตามจริงพวกพี่แต่ก่อนพี่ก็ฝึกจากการตายเนี่ยแหละ แล้วก็ค่อยๆรู้ทริคกัน รู้ทริคเรื่อง monster
เอ้ย เอ้ย
แล้วค่อย
จริง
มันไม่ค่อย
มาปรับ
ไหมแป้ง
จะขึ้น
ล่างล่างอะไรเงี้ย
ใช่แล้ว
ตกปลากินดีกว่า
ถูกไหมแป้ง แต่ก่อนนี่
ใช่แล้ว
อุ้ยเกือบละ
เราก็ตายกันบ่อยเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวนี้เราก็ค่อยๆฝึกทริคกับ monster เอา
ใช่แล้วเอ้ยเออ
เดี๋ยวฉันนั่งฉันจะนั่ง
เกมนี้เป็นเกมที่ฝึกทริคง่ายๆฮะ ไม่ยุ่งยาก
ฉันจะนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
กลัวตายแล้วของตกว่ะ
เอาไม่มีหนอนจะตกปลาไง ขอ ขอถามอย่างหนึ่ง มันต้องมีหนอนนะ มันต้องมีเหยื่อลืมบอก
ต้องมี
มาเดินเล่น
มาลงมาลงในทะเลหน่อยดีกว่า
ทิม
ทะเล
นอน
เลย
ใคร
พอดี
ใครเขาขุดทะเลไว้วะเนี่ย
ไม่ใช่นอนดิไส้เดือน
ไม่ใช่พี่นะ พี่ยังไม่ได้ไปถึงทะเลเลยด้วยซ้ำ
ชิบหายแล้วแป้ง
อะไรเหรอ
โอ้ยมาอย่าจมน้ำตายอย่ายุ่งนะ
อุ้ย อุ้ย ไปไกลๆ สลามเหลือง ไป เราไม่ยุ่งต่อกันนะ นั่นไงฮะ อาหารปลาเรียบร้อยฮะ
What the fit
What the fish say
โอ้ย
ไว้ฮะทุกคน
อ๋อ
เรื่องน้ำเป็นเรื่องที่อันตรายที่สุดในเกมนี้นะฮะ อันตรายมาก ขนาดผมเองผมก็ยังจะตาย ตายกับน้ำอยู่เลย
จะตายด้วยพิษมันเนี่ย
ไม่ใช่
แม่
กลับบ้านกันไปค้าของก่อน
พลาดตกพิษไงอ้อลืมลืมถามทุกคนเลยว่ามีมีใครไปกดเรื่องโหมด hardcore ไหมเนี่ย
ไม่มีมั้ง
ฮะ
โชคดีไปหน่อย ไม่งั้นได้มันกันน่ะของคนนั้นตกอ่ะ
ทำไม
เดี๋ยวพี่จะโยนของให้คนนั้นคนเดียวเลย พี่ไม่ใช้ของเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาตายของเขาก็ตก เขียนไว้ล่ะ ตอนนี้ฮะเราก็ขุดตามสไตล์เดิมฮะหลุม
เดินเล่นแป๊บ
ส่วนทางเขาทางนู้นเขาเขาก็ไป อยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันดีๆนี่หน่อย
ที่อะไร
เดี๋ยวห้องสมบัติเฟย
โอ้โหมีคนเจอแล้วครับห้องสมบัตินะครับ
หรือเปล่า
โดนโดไปหมดแล้วหรือเปล่า
ใช่
เนี่ยมันคืออะไร
ยังด้วย มีกระจกวาร์ปอ่าได้แล้วด้วย
ด้านเต็มเวอร์ชัน
โอ้โหเขาได้กระจกวาร์ปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ตบมือให้เขาหน่อยเขาได้กระจกวาร์ปแล้ว
แล้วไงอ่ะ
ส่วนทางเราฮะ
ยังไม่ได้อะไรเลย
เราไม่มีกระจกวาร์ปฮะแต่เรามียาวาร์ปกลับบ้านสี่ขวด
ชอบกระจกดี
แล้วจะว่ามาทำไม
เดี๋ยวค่อยหากล่องสมบัติเรื่อยๆฮะ
ได้ยัง
เออแล้วพี่หาเอาเปรียบมาจากไหนกันเนี่ย
ทางเราก็ค่อยๆฟาร์มของไป
เออ
ตุ้ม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 อุ้ยโคตรโคตรเทพฮะ
เอาเป็นโนมาฝาก
ยิ่งมีหลุมผมยิ่งโอ้โห ไม่อยากอยู่นี่เอาผมออกไป ผมจำได้นะว่าผมตายที่น้ำแข็งนะฮะ part ที่แล้วหรือเปล่าวะ จำไม่ได้นิดนึงฮะ <laughs> แต่ที่แน่ๆมีการตายที่น้ำแข็งแน่นอนนะร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยทั้งร้อยผมตายน้ำแข็งฮะ
เฮ้ไอ้นี่มัน จนป่านนี้ก็ยังไม่รู้กับหลักการคราฟของแบบพวกแร่นะ
เอาหน้าฝึกฝึกไปพลอยรับรองได้เก่ง พี่แตะกอนเนี่ย
เดินสักพักก็จะ
แตะกอนเนี่ยพี่ทำอะไรไม่เป็นเลย Terraria ให้ มีแต่คนอื่นหาของมาให้พี่อะ แม่งเป็นเทวดาชัดๆเลยมีแต่คนหาของมาให้
เดาะไข่ขาวเขย่าไข่แดงแทงไข่ดัน
ชื่อ โหตกใจนึกว่าลิง
หืม อะไรเหรอ
หน้าตาเหมือนลิงมาก
โอ้อัดมาสี่สิบนาทีเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นอันที่ว่า คราวนี้แหละฮะพลอยกับผมจะแข่งกันอัดอัดลงลงคลิปนะฮะใครลงก่อนเป็นผู้ชนะนะฮะแต่ปัญหาคือ
อืม
เน็ต
เน็ตฮะ
ต้องดูที่เนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรเน็ตดูได้อยู่
เน็ตพี่อะไม่ได้พลอยขี้โกงอะ
เฮ้ยไม่ได้ขี้โกง
พลอยขี้
เฮ้ยแต่เดี๋ยวมันก็ช้าอยู่ดีแหละ หลายๆอย่าง
อู้เจอของดียิ่งกว่ากระจกฮะ อย่างที่ว่าแหละฮะ เจอของดียิ่งกว่ากระจก
หนูเดินเล่นอยู่แถวผิว ผิวพื้นโลก
อุ้ยเกือบตายเหมือนกันฮะ อื้อหือ โยนทิ้งนะฮะ ขวดยาไม่จำเป็นแล้ว ตอนนี้ก็ เจอของดียิ่งกว่าอะไรอีกฮะ พระเจ้าช่วยฮะ เราเจอ flare